สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้จะมาสอนอะไร แต่ว่าอยากจะมาฝากข่าวประชาสัมพันธ์สักนิดนึง พอดีว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนเกิดของเราเอง เราก็เลยอยากจะแจกกุหลาบให้กับเพื่อนๆที่ติดตามเพจของเรา แล้วก็ติดตามเราในช่อง YouTube นะคะ จะแจกกุหลาบจำนวน 2 ต้น ส่วนเรื่องสายพันธุ์นั้นขออุบไว้ก่อนแล้วกันค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์ที่เลือกมาเนี้ยคือจะเลือกแบบ ให้กับเพื่อนๆที่ มือใหม่ก็เลี้ยงได้ มือเก่าก็เลี้ยงได้ อยากจะเลือกสายพันธุ์ที่มันเลี้ยงง่ายๆ แล้วก็ออกดอกดกๆมาให้แล้วกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีผู้ใหญ่ใจดีเขาฝากของมาเพื่อให้แจกในวันเกิดด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำยาสรรพรสกับสบู่กำมะถันค่ะ สบู่กำมะถันกับน้ำยาสรรพรสตัวเนี้ยเขาจะอยู่ในตะกร้าสานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เป้งฝากมาให้แจกกับลูกเพจของเราในวันเกิดเนาะจำนวน 2 เซตด้วยกัน แต่ว่ากติกาหรือว่า เกมที่จะให้เพื่อนๆเล่น จะมีอะไรกันบ้างก็ตอนนี้ยังคิดไม่ออก แต่ว่ายังไงก็อย่าลืมรอติดตามชม ได้ที่หน้าเพจแล้วกันนะคะ จะแจ้งกติกาให้ทราบกันอีกที ไปแล้วขอบคุณค่ะ